นำตัวละครจากวรรณคดีพระอภัยมณี เช่นนางเงือก มาทำหุ่นสาย ที่ส่วนหางชักเชิดได้พริ้วไหว เพราะได้ไอเดียจากของเล่นพื้นบ้าน งูไม้ระกำ ส่วนหุ่นสายสวมชุดลิเกลวดลายแพรวๆ เป็นฝีมือตัดเย็บของช่างตัดชุดลิเกเมืองโคราช หรือตัวละครผู้หญิง ที่ส่วนหัวทำจากลูกตาล เป็นวัสดุหาง่ายในท้องถิ่นบุรีรัมย์ ทั้งหมดนี้เป็นหุ่นสายส่วนหนึ่งในมูลนิธิหุ่นสายเสมา ศิลปะเพื่อสังคม ที่นำวรรณกรรมพื้นบ้าน ประเพณี และวิถีชีวิตคนในท้องถิ่น มาปลุกปั้นหุ่นสายไทย ให้กลับมาโลดแล่นบนเวทีการแสดงได้อีกครั้ง เน้นใช้วัสดุหาง่าย ราคาไม่แพง หรือสิ่งของเหลือใช้ที่มีน้ำหนักเบา มาประกอบร่างสร้างหุ่น เพื่อให้เข้าถึงคนทั่วไปได้มากขึ้นแต่หากอยากให้หุ่นเคลื่อนไหวร่างกายได้คล้ายมนุษย์ ช่างเชิดชัยบุญขารำ ผู้มีประสบการณ์การทำหุ่นสายมากว่า สิบ ปี บอกว่าจะต้องเข้าใจโครงสร้างหุ่นอย่างดี เพราะจะได้กำหนดข้อต่อส่วนต่างๆของหุ่น ให้เคลื่อนไหวได้อิสระ
โครงสร้างเหมือนคนเลย แขนขา ขึ้นลงพับได้ หัวก้มได้ เอวนั่งได้ คุกเข่าได้ ข้อต่อพื้นฐานหลักๆก็มีเหมือนคนเลย เหมือนข้อศอกคน พับขึ้นพับลงได้ ทำให้ฟรีเข้าไว้ เวลาเราใส่เสื้อผ้ามันจะได้ไม่ติดขัด แต่หุ่นแต่ละตัวเวลาเราไปสอนเด็กหรืออะไรเงี้ย มันก็แล้วแต่ว่าเขาจะดีไซน์ยังไง บางคนเอาแขนท่อนเดียว บางคนเอาขาท่อนเดียว เราก็ต้องหาวิธีการขยับอีก แต่พื้นฐานหลักๆต้องให้มันมี เพราะว่าถ้าแขนขาขยับไม่ได้เนี่ยเล่นไม่ได้ เพราะมันเป็น กินพื้นที่แข็งๆหมดเลย
ตลอด สามสิบ ปีที่ผ่านมา คณะหุ่นสายเสมาทำหน้าที่สื่อสารวัฒนธรรมไทย บนเวทีระดับโลกมานับไม่ถ้วน จนได้รับการยกย่องจากสมาคมนักเชิดหุ่นโลก ว่าเป็นหุ่นสายที่แสดงออกถึงเอกลักษณ์ไทย เพราะมีท่าทางนอบน้อม และลีลาร่ายรำแบบไทย ซึ่งคาแรคเตอร์เหล่านี้มีที่มาจากการผูกเชือกบริเวณจุดสำคัญบนโครงสร้างหุ่น เช่น ส่วนหัว ไหล่ ข้อศอก มือ เข่า ที่สำคัญจะต้องใช้เชือกแบบนิ่ม ยืดหยุ่นได้ ทำให้หุ่นเคลื่อนไหวได้อย่างนุ่มนวล และทิ้งตัวได้อย่างสวยงาม แต่จะต้องกำหนดความยาวเชือกให้พอเหมาะพอดี เพราะจะช่วยสร้างสมดุลให้กับหุ่นด้วย
ความยาวของเชือกเนี่ยมีผลมากนะครับ เพราะว่ามันมีผลตั้งแต่คนเล่นนะครับ เด็กเล่นไปจนกระทั่งยิ่งเชือกยาวเท่าไหร่เนี่ยบางทีมันก็จะเกิดความแกว่งตัวของหุ่น ก็ต้องมีการคำนวณที่พอดี การผูกจุดที่พอดีเพื่อรับน้ำหนักการเคลื่อนไหวของหุ่น ที่ทำให้เขาเคลื่อนได้อย่างสมดุล โดยหลักๆแล้วมันก็คือเหมือนคนเรานี่แหละ เราเคลื่อนไหวตรงไหนได้เราก็จะผูกตรงจุดนั้น รับน้ำหนักคือไหล่ที่ที่ดึงขึ้นไปนะครับ จากหัวที่มันสามารถที่จะโคลงตัวได้นะครับ จากตัวข้อมือข้อต่อต่างๆ ที่ทำให้เขายกเข่าได้นะครับ หรือแม้กระทั่งเรามีเชือกพิเศษก็คือผูกที่ก้นกบด้านหลังนะครับ เพื่อทำให้เขาเนี่ยลงนั่งคุกเข่าได้
เอกลักษณ์ของหุ่นสายไทยก็คือการผูกเชือกไว้ตรงบริเวณสะโพกนี่แหละค่ะ จะทำให้หุ่นสามารถลุกนั่งได้สะดวก แล้วก็สามารถก้มกราบหรือก้มไหว้ได้แบบนอบน้อมตามแบบฉบับของคนไทยนี่แหละค่ะ ด้วยความรักในศิลปะแขนงนี้ ทำให้ครูนิมิตพิพิธกุล ประธานมูลนิธิและหัวหน้าคณะหุ่นสายเสมา ตัดสินใจเปลี่ยนเส้นทาง จากเคยทำงานด้านละครเวที นำความรู้ที่มีมาต่อยอดทำหุ่นสาย จนเกิดการรวมตัวกันของคนสามกลุ่ม ทั้งคนทำหุ่น คนทำละครเวที และทำงานด้านพัฒนาสังคมช่วยกันก่อร่างสร้างมูลนิธิหุ่นสายเสมา ศิลปะเพื่อสังคม เขตหลักสี่กรุงเทพมหานคร ทำหน้าที่เผยแพร่เรื่องราว และกระบวนการทำหุ่นสาย นอกจากสะท้อนวัฒนธรรมไทย หุ่นสายเหล่านี้ยังเป็นสื่อการเรียนรู้ให้กับนักเรียน และเยาวชน มีประโยชน์ในการฝึกสมาธิ และสร้างเสริมพัฒนาการที่ดี อีกทั้งยังเป็นสายโยงใยคนรุ่นใหม่ให้ใกล้ชิด เพื่ออนุรักษ์หุ่นสายให้อยู่คู่สังคมไทยต่อไป นนทพรชินวงศ์ ThaiPBS รายงาน